วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ ชนสรรเสริญสถาบันเลอค่า ก่อเกียรติกูก้องเรื่อยมา สถาบันงามตาเมืองไฟธรรม สีเหลืองประกายแสงแห่งทักษะ วิชาการอุตสาหะเป็นผู้นำ สีม่วงสาดแสงทองส่องชี้นำ
วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ
วิชาชีพจริยธรรมนำสังคม
ได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม
ทักษะดีกีฬาเด่นเป็นมุ่งมั่น
2536 ต่อมาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม
เน้นคุณธรรมสร้างสรรค์ได้เหมาะสม
2538 ได้ปรับเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ
นำทักษะสู่อาชีพทุนนิยม
สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
คือปรัชญาที่มั่นคง ดำรงไว้ เทคโนโลยีสร้างสังคมให้น่าอยู่ องค์วิษณุนั้นเชิดชูไม่จางหาย เทคนิคมันสรรสร้างไม่เสื่อมคลาย เราภูมิใจเกริกเกียรติสถาบัน
ด้านบุคลากร วิทยาลัยจัดการบริหารงานตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงานอาชีวศึกษา โดยนายอักษรศิลป์แก้วมหาวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ นายนิรุตบุตรแสนลี
ทักษะดีกีฬาเด่นเป็นมุ่งมั่น
ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา
เน้นคุณธรรมสร้างสรรค์ได้เหมาะสม
นายสมปองทองศรี
นำทักษะสู่อาชีพชนนิยม
ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
คือปรัชญาที่มั่นคง
ว่าที่ร้อยโทจิรายุทธจินาวัน
ดำรงไว้
ดำรงตำแหน่ง
เทคโนโลยีสร้างสังคมให้น่า
รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร
องค์วิษณุ
นายสุลัมพะสุลัมไพ
นั้นเชิดชูไม่จางหา
ดำรงตำแหน่ง
ย
รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
เทคนิคมันสรรสร้างไม่เสื่อมคลาย เราภูมิใจเกริกเกียรติสถาบัน
การเปิดการเรียนการสอนได้เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน2ประเภทวิชาคือ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม โดยเปิดสอนในระบบชั้นเรียนปกติ และระบบเทียบโอนประสบการณ์วิชาชีพ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมประกอบด้วย สาขางานยานยนต์และเทคนิคยานยนต์ สาขางานโลหะการและเทคนิคโลหะ สาขางานเครื่องมือกล สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์และแมคคาทรอนิกส์ และสาขางานก่อสร้างและโยธา ประเภทวิชาพาณิชยกรรมประกอบด้วย สาขางานพาณิชยการและการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการขายและการตลาด และสาขางานเลขานุการ
การบริหารงานวิทยาลัยถือว่า กระบวนการจัดการการบริหารพัฒนาสารสนเทศ และการบริหารงบประมาณที่สอดคล้อง และมีประสิทธิภาพ จะเป็นแนวทางพัฒนาสถานศึกษาสู่ความสำเร็จได้ จึงได้ทำยุทธศาสตร์ พุทธศักราช 2548 ถึงพุทธศักราช 2553 โดยกำหนดวิสัยทัศน์คือ สร้างโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพ ให้ชาวอำนาจเจริญด้วยวิชาชีพที่หลากหลาย สนองความต้องการอย่างทั่วถึงมีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยกำหนดพันธกิจ 5 พันธกิจคือ 1. สร้างโอกาสทางการศึกษา 2. จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน 3. พัฒนาสังคมและชุมชน 4. สร้างผู้ประกอบการรายใหม่ 5. สนองการปฏิรูประบบราชการ และได้นำพันธกิจทั้ง 5 ข้อ มาจัดทำเป็นโครงการต่างๆ โดยมีดัชนีชี้วัดเป็นตัวควบคุม ได้รับการยอมรับเป็นยุทธศาสตร์ต้นแบบของหลายสถานศึกษา รวมทั้งได้รับคำชมจากคณะกรรมการประเมินมาตรฐานศึกษา เป็นต้น การบริหารหลักสูตร หลักสูตรเป็นหัวใจหลักของสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ เน้นการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและมีความยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการ และภูมิปัญญาของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ รวมทั้งการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้งานในรูปแบบต่างๆอย่างเหมาะสม เช่นโครงการพัฒนาแผนการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โครงการภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการการใช้งานอินเทอร์เน็ต โครงการการใช้งาน e-learning โครงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น และอบรม 108 อาชีพ เป็นต้น โครงการลงนามความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและผู้ประกอบการภาคเอกชน ด้านบุคลากรและการบริหารงานบุคลากร วิทยาลัยได้จัดสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน โดยเน้นความรู้ความสามารถให้ตรงกับสาขางานเป็นหลัก กำหนดบทบาทและหน้าที่ของบุคลากรที่ชัดเจน รวมทั้งเน้นการทำงานเป็นระบบทีม มีความผูกพันสามัคคี และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน และได้ทำการจัดแผนการดำเนินงาน ให้สอดคล้องเป็นแนวปฏิบัติดังนี้ แผนการส่งเสริมการจัดทำวิจัยอย่างง่าย ส่งเสริมการจัดทำแฟ้มสะสมงานของบุคลากร การประเมินภายในและการประเมินมาตรฐานสถานศึกษา ด้านคุณภาพนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาคือผลผลิตของวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยได้มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษา ได้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่าในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาแห่งความเป็นไทย รวมทั้งรณรงค์ในการศึกษา สุขภาพ และห่างไกลยาเสพติด เพื่อมุ่งเน้นคุณภาพชีวิตของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งได้จัดเป็นโครงการหลายโครงการ เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย โครงการกิจกรรมดนตรีกีฬา เป็นต้น ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน วิทยาลัยได้รับการยอมรับจากการมีส่วนร่วมกับชุมชน ชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกระดับชั้นเป็นอย่างมาก โดยเป็นทั้งผู้รับนโยบาย ผู้ประสานงาน และผู้กำหนดนโยบาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สืบสานศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดอำนาจเจริญตลอดมา โดยมีโครงการดังนี้ โครงการคาราวานแก้จน โครงการเทศบาลเคลื่อนที่ โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โครงการฝึกอบรม 108 วิชาชีพ การสัมพันธ์มวลชน โดยจัดตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา และการพัฒนาอาชีพ คลื่นความถี่ 107.30 เมกะเฮิรตซ์ โครงการสร้างบ้านให้กับธรณีพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิ ที่บ้านบางเมียง ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา จำนวน 4 หลัง โครงการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่น้ำไผ่ใต้ ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน 3 หลัง โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำท่วม จังหวัดนครราชสีมา โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และข้าวสารจำนวน 2,000 กระสอบ โครงการ To be Number One เพื่อรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยได้มีโครงการหลายโครงการเช่น โครงการ ฝึกอบรมอาชีพ โครงการสร้างอาชีพให้กับชุมชน และมีศูนย์พุ่นใจวัยรุ่น การสืบสานประเพณี ฮีต12 และงานกาชาด จังหวัดอำนาจเจริญ